ตัวนี้ย่านยูพี่ ย่านยู ไม่ใช่ V ไง UHF เป็นรุ่นใหม่ เป็น Wi-Fi ครับ ชุดนี้มีวันนี้ลง40ดอกครับ
ผมจะไปเล่นคาราโอเกะเป็นร้องเพลง
คาราโอเกะพี่ต้องมี mix ครับมี mix เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับกับตัวนี้พี่เล่นได้เลย
งบเท่าไหร่
งบอยู่ที่ถ้าตัวนี้ก็1,800ตัวนี้ก็2,400 4,200พี่นั่นเลย16 15 นิ้วที่วาง18 นิ้วนั่นได้หมดเลยตัวนี้เล่นได้หมดเลยครับ
ผมมี15 นิ้วอยู่แล้ว
ให้4ดอกเลยพี่
ไม่ต้องใหญ่โตแค่นี้ก็
เหลือๆพี่ เนี่ยแท่น2ตัวเนี่ยชิดซ้ายไปเลยเนี่ย
นี่ขายคู่เท่าไหร่
ตัวเนี้ย150 บาทเองพี่ พี่มี power ไหม มี power พี่ต้องเล่นข้างละคู่เลย
ข้างคู่เลยเหรอ
อำนาจแห่ง
อันนี้แค่600พี่ดังไม่ดีนั่นหน้ามาคืน โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่
ตรึง
ไม่เหลือ
คอยคะนึง แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า
ไม้ตัวนี้ราคาจริงๆ1,100พี่
เฝ้ากังวล
เดี๋ยวผมดูสนใจอยู่ผมดูในเพจนะ ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวกูจะไปเล่นที่จิตเดี๋ยวที่บ้าน
พี่แค่ชุดเนี้ยพอเลยจบเลย
ว่าที่บ้านแม่ง เครื่องใหญ่โตโมโหลานที่หมาย
ขอน้ำบัตรหน่อย เฮ้ยขอน้ำบัตรหน่อย ตัวเดียวจบพี่ ลองไปเล่นดูพี่รับรองไม่ผิดหวังครับ ลืม power ไปเลยแล้วกัน เนี่ยอย่างเงี้ยสองตัวใช้เลยพี่ไอ้ตัวเดียวไอ้นั่นเล่นปุ๊บต้องมีคอร์สมีคิวมีหรือมี mix สายไหนสายไหนมันขาดวะ เนี่ยเสียบได้เลยเสียบได้แล้วเสียบสายไปแล้ว เนี่ยเสียบรูเนี่ย
ใจคงไม่ต้องแรงเตะของหัวใจคงไม่มีใครแบ่งบ้านน้องพี่อยู่พัทลุงพาชุกกินแกงน้ำเคยเล็กบ้านมาเดียวพี่เป็นลูกเคย ชอบพี่อย่างแรง
ไม่ติดเหรอ เป็นมีขั้วอันป่ะ สอบถามได้นะครับ
ขาย
ชุดนี้ตัวนี้800ไอ้ตัวนี้เหรอตัวนี้1,800พี่ ตัวนี้1,800เอง ตัวนี้2,400พี่ อันนี้1,000 วัตต์ อันนี้ปีตัวใหม่พี่ทำเพิ่งระบบใหม่มา พี่ลองเสียงได้นะอีกตัวหนึ่งอีรุ่นนี้จะเป็นเล่นได้ทั้งไฟบ้านไฟรถแล้วก็มันมีตัวหนึ่ง1,200พี่แต่มันบลูทูธไม่ได้ เนี่ยตัวนี้ ไม่ใช่ดิ ไอ้ตัวนี้ออกจากไหนเนี่ยกล่องไหนเนี่ย พี่ แล้วเป็นยามาฮ่าด้วย
ที่ถ้าเซ็ตพร้อมเปิดเนี่ยอยู่เท่าไหร่
ใส่พร้อมเปิดอยู่ที่12,000พี่ ชุดนี้ ครับ ครบเลยร้องคาราโอเกะได้เลย หลักๆพี่เอาเบสเป็นหลักครับ
อันนี้เปิดกี่ตัวนะ
ตอนนี้เปิดหมดเลยพี่ ตัวนี้ขับได้สบายๆเลยเนี่ยหมดเลย แล้วไม่มีใครเล่นดอกเยอะ เอ้ยแต่เล่นได้นะเอาไว้ในรถกับนอกรถไง เล่นได้เลยนะ
พูดถึงว่าเอาคู่นี้ไปใส่ในรถ
โอ้แจ่มเลยพี่ดังไม่ดีนั่นหน้า ครับ8 ดอกนะครับ ดัง32 ดอก เฮ้ยแขวนนู่นเลยแขวนนู่น แขวนนู่น อย่ามานี่เลยปล่อยมาแล้วไม่เป็นไรหรอก อยู่ไม่ทันถึงมืดแล้วก็ไปแล้วฝนตก พี่อย่าลืม power ไปเลย power ผมให้เกินไม่เกิน3เพลงพี่เข็ม ของผมเปิดไปเลยพี่เช้ายันเย็นไปเลยเนี่ยแล้วตัวนี้นะพี่
ของผมมันช็อตไปแล้วนะเลยไม่สั่งทำแล้ว
เสียบใส่ช่องชาร์จบุรีเปิดเลยครับ อันนี้ทำพิเศษมาเอาไว้
ต่อเขาเนี่ยเหรอ
จะได้ไม่ต้องต่อนี่เสียบเล่นเลย เพลงก็ไม่ต้องหาในโทรศัพท์พี่ไม่มีแฟลชไดรฟ์ก็ได้ ตอบโจทย์ได้หมดครับ กลางแหลมเข้านี่เลยพี่ sub เข้านี่เลยครับจบเลยเหมือนพี่มี power 2ตัวอยู่ในเนี้ย แถมไม่ power 2ตัวพี่ติดเองไม่ได้พี่ต้องไปหาช่าง ของผมนี่ไม่ต้องพี่ โทรเปิดไลน์มานั่งทำเลย ติดตัวนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จ power 2วันพี่
ตลกตลอดทำไมเราเสียเวลา
แล้วเนี่ยพี่ไม่มีเสียงจี่เสียงทำครับเงียบจิ๊บ
สองยกใส่รถได้เลยเหรอ
นี่สายยังธรรมดานะเนี่ยยังไม่ได้ไปชินเงินชินอะไรเลย